สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพวกเราสองคนก็อยู่หนึ่งในชุมชนวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม
สวัสดีครับ
ตำบลนาทราย อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ
ครับซึ่งน่าแปลกใจนะครับว่าทำไมหมู่บ้านนี้ถึงรักษาศีลห้ายาวนานกว่า สี่สิบ ปี และชีวิตประจำวันของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนั้น เราเข้าไปดูข้างในเลยครับ
ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
หมู่บ้านศีลห้าตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มีทั้งหมด สิบ หมู่บ้านกว่า หนึ่งหมื่น หลังคาเรือน ประชากรมากกว่า สามหมื่น คน โดยพื้นฐานชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าปากาเกยอ ในจังหวัดตาก และย้ายมาอยู่ที่นี่ประมาณ สี่สิบ ปีมาแล้ว โดยเริ่มจากการอพยพ ชาวบ้านจำนวน สามสิบหก หลังคาเรือน ซึ่งครูบาชัยวงศาพัฒนาได้มีข้อกำหนดให้ชาวบ้านที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต้องเลิกนับถือผี แต่หันมารักษาศีลห้าแทน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของหมู่บ้านศีลห้า ศีลข้อที่หนึ่ง งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ จะเห็นได้ว่าชาวบ้านที่นี่จะรับประทานอาหารมังสวิรัติเพื่องดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
สวัสดีครับ อ่าไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไร
แกง
แต่บอล บอล
วันนี้ทำอะไรกินครับ
เจ็บบ่
แกงบอ
นี่เห็ดเห็ด
อันนี้แกงหน่อ นี่ยำหน่อ
เห็ด เห็ดฟันนะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เห็ดอ๋อ
ศีลข้อที่สอง งดเว้นจากการลักขโมย สังเกตได้จากบ้านทุกหลังจะไม่มีรั้วล้อมรอบ ซึ่งนั่นก็ถือได้ว่าไม่มีการลักขโมยเกิดขึ้นนั่นเอง ศีลข้อที่สาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และศีลข้อที่สี่ งดเว้นจากการพูดเท็จ การแต่งกายที่มีนัยสำคัญสื่อถึงการรักเดียวใจเดียว
แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องคือดานะครับ น้องเขาจะพาเราไปรู้จักกับการแต่งตัว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเป็น
อันนี้เสื้อ
เป็นเสื้อ
ครับ
มันบอกความหมายไหมครับว่าเสื้อแต่ละตัวนั้น
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผู้ชาย ถ้าเสื้อผู้ชายนี่จะเป็นสีแดงล้วนเลย แล้วก็จะมีความหมาย ว่าเสื้อปากกยอนี้จะไม่มีด้านหน้าแล้วก็ด้านด้านหลัง มันจะมีด้านเดียวกันหมดเลย สื่อถึงว่าคนที่นี่นี่รักเดียวใจเดียว
คือคือ
ทำอะไรนี่ซื่อสัตย์ต่อกัน
อ๋อคือไม่
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อ๋อ
ศีลข้อที่ห้า งดจากการดื่มสุราเมรัย การงดดื่มของมึนเมาทุกชนิดหรือแม้แต่การเซ่นไหว้บูชา จากที่เคยใช้สุราในการถวาย แต่ปัจจุบันนี้หันมาใช้น้ำหวานในการถวายแทน และทุกวันหลังจากการทำบุญตักบาตรชาวบ้านจะดื่มน้ำทิพย์แทน
นอกจากคนในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะพี่ดำจะรักษาศีลห้าแล้วนะคะ ยังมีการจัดตั้งงานศูนย์หัตถกรรมของหมู่บ้านด้วยค่ะพี่ดำ
ครับซึ่งเป็นแหล่งผ้าทอใช้เองและนำไปขายเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนครับ
ผืนแผ่นดินไทย เป็นผืนแผ่นดินที่มีความเป็นอารยธรรมของศาสนาพุทธมาอย่างยาวนาน ล้วนมีเรื่องราวศาสนาวัฒนธรรม และวิถีชีวิตมาจากรุ่นสู่รุ่น และเมื่อเวลาผ่านไป โลกมีการเปลี่ยนแปลง สังคมเปลี่ยน จึงเป็นเหตุผลของคนในสมัยนี้ยังขาดศีลธรรมของวัฒนธรรมและศาสนาไป ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องยึดหลักในการใช้ชีวิต เช่นเดียวกับหมู่บ้านศีลห้านี้ ไม่ว่าโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ไปไกลขนาดไหน แต่ชุมชนแห่งนี้ยังคงยึดหลักศีลห้าในการดำรงชีวิต โดยมีกรอบแนวคิดของคำว่าศีลห้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน เพราะฉะนั้น พวกเราและชาวบ้านในหมู่บ้านศีลห้านี้ พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไทย ที่ทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น นำไปสู่ความสามัคคี ความเข้มแข็ง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และสามารถนำมาสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้มั่งคั่งและมั่งคง พร้อมสร้างอนาคตของประเทศไทยให้ยั่งยืนและก้าวอย่างไทยไปกับโลกได้อย่างแท้จริง